ผมอาจารย์เพลินเชิญครับเชิญเชิญมารู้จัก วิชาคมผมเก่งยิ่งนักเป็นอาจารย์ศักดิ์ชื่อเสียงโด่งดังรูปอะไร สักได้ทุกอย่างมีมาลาช้างข้างลิงสิงโต
ขอโทษครับท่านคืออาจารย์เพิงพุงแรง
พรมแดนพุงไม่แดง
ค่ะ อ่าพงแรง
มันก็แรงนั่นแหละ
แรงก็แรงก็แรงที่มีชื่อเสียงโด่งดังทางศักดิ์เสกเลขยำใช่ไหมครับ
ใช่แล้วธุระอะไรแปะ
ผมต้องการสักมังกือครับ
มังมีแต่มังกร
มังกรเจ็ดหัว
อืม
มังกรเจ็ดหัวตัวใหญ่ๆหางยาวๆมีหนวกมีเขามีเท้ามีนิ้วมีเล็บ
อืม อืม
และคาบแก้วด้วย
อืม โอ้
อาจารย์สักไล่หรือเปล่าครับ
เอาตาโตโต
ตาโตสิ
จมูกโลง
ลงสิ
มีเน่าด้วยไหม
หัวเหี่ยวเอามาทำไมเน่าอ่ะเอาลีลีสิ
มันเจ็บนะ
ไม่เป็นไรทงไล่
ลูกศิษย์สองคนช่วยกันจับหน่อย
นั่งใครครับ
ลูกศิษย์
ลูกศิษย์เหรอ
อืม
นึกว่าหัวล้างชงกัน แล้วแล้วอาจารย์แล้วแล้วแล้วอาจารย์ครับ
หืม
อาจารย์
อะไร
ผมมาสักมังกรนะครับไม่เลยมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องเพชร
ก็มาสักมังกรแล้วสิจะจับกัวดิ้นน่ะ
เห็นมังล็อกแน่งแล้วเกิน
กลัว กลัวจะ ทงไม่ไล่
เนี่ยไม่ต้องห่วง
เอาเอาของเยอะไหมมังกร
ว้าเต็มที่เต็มที่
เออเอาก้มลงก้มลง อืม ตั้งนะโมแล้วเสกมนต์คลังวัตะมะคังปะกาเสนโต อันตัวกูคือมังกลาโย นั่งยองโยแล้วลงเข็มมนเพียงจึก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 
ไอ้ยา อ้วยาว อาจารย์ครับ
อะไร
ผมว่าเอาเอาหัวเรียวดีกว่าครับ
ตะกี้บอกไปตั้งเจ็ดหัวน่ะ
คือผมเพิ่งคิดเลยว่า
อืม
มังกรหัวเรียวปากเปรียวว่องไว
โอ้
ถ้าเจ็ดหัวมันเกะกะ
อืม
เรียกเวลามันจะกินอะไรมันก็แย่งกันกินด้วย
เออ
เหลียวมันก็ทะเลาะกันสิครับ
อืม
หัวเรียวดีกว่า
ตกลงเอาหัวเดียว
ครับ
หัว
แต่ อาตังสักแล้วไม่เจ็บเท่าไหร่นะไอ้สองโคงเนี่ย
ตกลงเอาหัวเดียว
หัวเดียว
จับ นะโมนะโม ผีกลัวไม่กล้า จะโจนะขาหนังเหนียวเข้มข้นฝ่าดงแข้งคนยี่สิบคนไม่ยับไม่ย่นแค่เจ็บเจ็บพันพันเพียงจึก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 
อายา อายาเสีย โอ้ยยาวอาจารย์ คืออย่างนี้นะอาจารย์นะ
อะไร
ผมว่าไม่ต้องขับแก้วกันแหละครับ
ตะกี้บอกคาบด้วยนี่นะ
คืออ้วพองคิดเลยว่ามังกรถ้าขับแก้วคาปักอยู่
อืม
เวลาจะกินอะไรมันก็กินไม่ได้
โอ้
แล้วมันก็หิวตายสิครับ
ตกลงไม่คาบ
ไม่เอาครับไม่ต้องขับแก้ว
อาทิตย์เปลี่ยนเข็มด้วย
ฮะมีเปลี่ยนเข็มเหรอ
มันทื่อ สักทีก็ทื่อแล้วเพราะมันหลายอย่างเหลือเกิน
อ๋อครับ
อืม
แม่แต่ อาจารย์
อืม
เข็มมา
เข็ม นี่เข็มสอง
เข็มสอง
อืม
น่าก็มีถึงสิบสองเข็ม ว่าจะจบ
ตกลงไม่คาบนะ
ไม่คาบแก้ว
ไม่ครับ
จับ
เอาแล้ว ว้าย
มหาอุดที่หยุดปืนใหญ่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่พลันเขี้ยวงาทุกสิ่งเข้ามายิงฟันยิงได้ทั้งวันไม่หวั่นจริงๆเพียงจึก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  เข็มหัก
ว้าว อาจารย์ อาจารย์แน่จริงๆล่อสักเข็มหักเลย แม่เป็นไงไม่มีรอยเลยสักนิดเดียวโอ้โห
แสดงว่าเยี่ยมหนังเข้าที่เข้าที่
แม่อย่างนี้ครับเชื่อถือเชื่อถือโอ้โห
เออ
ต้องลองซะหน่อยว่าอาจารย์
แต่ เอามา
ลองดูซิว่าจะมีความรู้สึกยังไง
เออ
อ่ะลองไล่
ตีไม่ถูกตีไม่ถูก
แล้วแล้วพอแล้ว อาจารย์สั่งมาเจ็บแล้วมึงสองกุมจับเจ็บแล้วเกิน
เอายังไงเอายังไง
อาจารย์ครับผมว่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะ
หืม หืม
ไม่ต้องมีเท้ามีนิ้วมีเล็บ
มังกรก็ต้องมีเท้านิ้วเล็บไม่มีเท้านิ้วเล็บเป็นมังกรได้ยังไง
อย่าเถียงสิ ผมอยู่เมืองจริงมาก่อนนะ
อืม
แม่รู้แต่พญานาคสิยังไม่มีเลย
อืม ไม่มีนะ
เออ
ตกลง เอาอย่างนั้น
เออ
เปลี่ยนเข็มเหอะหักละ
มีเข็มอีกอะ
เข็มสาม
อุ้ย กูเบื่อมึงที่สุด อาจารย์จับไม่เจ็บว่ามึงล็อกคอกู
อืม
ยังก็หัวล้านชงกังอย่างเงี้ย
เออ
ฮะหายา
เฮ้ยจับไว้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 จับจับจับ
ไม่เอาเลี้ยว
จับ
ไม่เอาเลี้ยว เดี๋ยวอาจารย์อาจารย์ครับ
อะไร
ประธานโต๊ะนะครับนี่แต่สักมังกรไม่ได้ชาละวังนะครับ ไก่ทองจะมาแทงชาละวังเหรอ
มันมันจะได้ของจริง
โอ้เหี่ยว อาจารย์นะอย่าล้อเล่นนะ
อืม
ลึกๆอย่างนี้ผีผลักไล่นะ
โอ้
เหลียวหรือว่าอะไรนะหรือว่าอะไร
ผีผลัก
แล้วผีที่ไหนมารูลึกๆอย่างเงี้ย
อ้าว ผีนี่นิยมนะผีโลกนิยมสูงนะ
อ่ะทิศไปเก็บแล้วกันสักแบบนี้ดีกว่ามังกรแบบมังกรแบบไทยๆเลย
เอาเอามังกรไทย
เออ อ่ะตกลงกันนะ
หัก
อ้าว โอมมหารรวยใครเห็นงงงวยผูกใจชายหญิง ปัญญาจะแจ่มหัวแหลมเหมือนลิงถึงข้าต้องวิ่งใครไล่ไม่ทันเพียงจึง
จุกก่อนครับอาจารย์จุก
อะไรอะตีอะไร
จุก ถ้าข่าวนี้ไม่หยุกมีเรื่องแน่นอนเลย
เรื่องอะไรอะตี
ฮะ ไม่ไหวแล้วชึกชึกมีเข่ามีศก โอ้ย อาจารย์ครับ
ฮะ
ผมมาเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องมีแกะ
หืม โอ้ยอาตีเลิกเลิกเลิกกูไม่สักไม่เสกเลยแล้วลงแบบนี้ต่อไปหรือก็ไม่เอาหนวดเอาเขาเขี้ยวนะมังกรถ้าไม่กลายเป็นเขียนไปได้แค่คนดินปลาไหลสะเดือนมาไหนไปนั้นไป
ลีครับผมได้เราไม่ต้องเจ็บตัวนี่แหละสิ่งที่ผมต้องการ